สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนิดนึงเนาะ ชื่ออะไรอะไรเอ่ย
ชื่อติไอทีครับ
ตีไอทีค่ะ
ครับ
ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาฟุตบอล
เพื่อนเล่นกันครับ
อ๋อเล่นกับเพื่อน
เล่นตามเพื่อนเหรอ ไม่ใช่
เพื่อนเล่นกันก็เล่นด้วย
อ๋อ
ฮะ
แล้วเล่นบ่อยแค่ไหนอะไรยังไงคะ
ก็ ถ้าฝนตก ก็เล่นอยู่ดี
ถ้าฝนตกก็เล่น
ก็เล่นอยู่ดี
ฝนตกก็เล่น
ฝนไม่ตกก็เล่นอยู่ดี ก็เล่นบ่อยครับ
โอเค เล่นบ่อย
แล้วได้อะไรจากการเล่นฟุตบอล
ได้อะไรอ่ะ ก็ได้เล่นฟุตบอล
อ๋อได้เล่นฟุตบอล
โอเคเขาบอกว่าได้เล่นฟุตบอล
ครับผม
ค่ะขอบคุณกิติมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับของครับ
กิติ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับเพื่อนไอทีนะคะแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
ชื่อพี่อ้นปีสี่ครับ
พี่อ้นปีสี่
พี่อ้นพี่สี
เซ็กซี่ฮะ
ทำไมถึงพี่อ้นถึงชอบมาเตะบอลครับ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ชอบอะฮะแต่พอดีนานๆมาเตะทีครับ
อ๋อว่า
นานๆมาเตะทีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ
ไม่จะถามว่าถี่แค่ไหน
นานๆเตะทีฮะ
นานๆเตะที
ครับแล้วก็พี่อ้นนี่ได้อะไรจากการเล่นฟุตบอลบ้างครับ
ได้วิ่งฮะมัน เหมือนได้ออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะดีครับ
เสียงเหงื่อดีกว่าเสียงตามาก
ดีเกี่ยวเสียน้ำอย่างอื่นนะฮะ จริงๆ
ครับ
ขอบคุณอ้นมากนะ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีกล้องด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้ เรามา Healthy Boy กับฟุตบอลครับ เอ้ยฟุตซอล ครับกับบอดี้แบงค์ แต่ไม่เคยจะมาหรอกจริงๆอ่ะ ไอพอออกกล้องอะมาตลอด ไอพวกบ้าสื่ออะ
อันนี้ อันนี้
ขอไอพวกบ้าสื่อที่ขอถามหน่อย
อันนี้มาสัมภาษณ์หรือมา ด่าอ๋อสัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์ มาทำไม
มาเล่นฟุตบอลนะครับ
ใครให้มา
มาเองครับ
จุดประสงค์
จุดประสงค์ออกกำลังกายครับ เพื่อสุขภาพ แหอะไร
เตะบอลรู้สึกไงครับ
ก็
เตะ ถึงนาทีหรือเปล่า
ไม่
โดนบอลมาเนี่ย
ประมาณนาทีกว่าๆนะประมาณ
ฮะ
สัมผัสบอลครั้งแรก
ล้มไปกี่รอบแล้ว
ดีใจมากสัมผัสบอล
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องๆที่เล่นฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องๆกันว่าน้องๆเขาคิดยังไงกับกีฬาฟุตบอลนะคะ ค่ะน้องๆแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยค่ะ
ชื่อณัฐวุฒิโกนชาติครับ เรียนไอทีครับ
ชื่ออภิสิทธิ์มีราครับมีราคาครับอยู่ไอทีครับ
ก็ชื่อมงคลหานนท์ครับอยู่ไอทีปี2
ครับแล้วพี่อยากจะขอถามน้องครับว่าทำไมน้องถึงชอบเล่นกีฬาฟุตบอล
เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรในการเล่นมาก มีแค่ลูกบอลลูกเดียวก็สามารถเตะกันได้
ครับผม
แล้วมันทำให้เราสามัคคีกันด้วย
ตามความ ไม่เลยไหมว่าไงครับ
ก็ของผมก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับแล้วก็มันทำให้พวกเราอยู่กันแบบอยู่กันในทั้งหมดนี้ได้รู้จักกันทุกคนอยู่เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เหมือนได้เพื่อนอะไรแบบนี้
ครับผม
ก็ผมก็ได้ออกกำลังกายที่เหมือนกันก็ได้แบบว่าฟุตบอลกับรุ่นพี่เหมือนกันเพื่อนหอสายกำลังกายครับ
แล้วความถี่ของการมาเล่นฟุตบอลที่นี่ถี่แค่ไหน
เล่นกันทุกวัน
เล่นทุกวัน
และได้อะไรจากการเล่นฟุตบอลบ้าง
ก็มี เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อนะคะ ขอบคุณน้องๆมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องๆนะคะ น้องๆหลังจากเตะบอลไปแล้ว ค่ะ ให้น้องๆแนะนำตัวนิดนึง
ครับ ชื่อฤทธิ์ครับอยู่ไอทีครับ
เจอรถตีแน่
เต้ยครับไอที
ครับผมแล้ว ทำไมน้องถึงชอบเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็สนุกครับเฮฮากับเพื่อนๆแล้วก็สุขภาพดีด้วย
อ๋อครับผม
ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับ
ชอบออกกำลังกาย
ค่ะ แล้วระยะเวลาการเล่นนะคะแบบมาเล่นถี่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มาเล่นผมก็มาเล่นเกือบทุกวันนะครับ
มาเล่นทุกวัน
เหมือนกันแล้วมาด้วยกัน
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับ ได้อะไรจากการเล่นฟุตบอลนี่บ้าง
ก็อย่างแรกก็ได้เป็นสุขภาพครับสุขภาพดีแล้วก็ได้มิตรภาพได้เพื่อนได้พ้อง
ครับ
ได้เหมือนกันเลย
ครับได้เหมือนกันเลย
ได้เหมือนกันเลยโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆมากนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้อง เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวหน่อย
ครับผม
ว่าน้องชื่ออะไรอะไร
ผมหนามตูมครับไอทีปี2ครับ
ครับผมทำไมน้องหนามตูมถึงชอบเล่นกีฬาฟุตบอล
ก็สนุกดีครับได้เพื่อน แล้วก็ได้สังคมเยอะแยะเลยครับ สุขภาพแข็งแรง
เรามาเล่นอะไรยังไงคะทุกวันไหมหรือว่า
ทุกวันเลยครับ ถ้าไม่กลับบ้านก็ทุกวัน
ทุกวันเลย
สุดยอด
แล้วน้องได้อะไรจากการมาเตะบอลที่นี่บ้างครับ
เพราะว่าเตะบอลแล้วหล่อขึ้นครับ
หล่อขึ้น
เขาบอกว่าเตะบอลแล้วหล่อขึ้น
หน้าอยู่อย่างนี้อยู่เลยพี่
ค่ะขอให้หล่อต่อไปนะคะน้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ